ว่าแต่สีม่วงไปไหนล่ะ นั่นไรนะ พวกฝูงสัตว์เหรอ นั่นกำลังคุยอะไรกันอยู่นะ เหมือนกำลังร้องเพลงอยู่เลยแฮะ จะถามหน่อยเป็นไรไหมเนี่ย คนเห็นสีม่วงไหมครับ อะไรกันเนี่ยพูดอะไรกันนะ เหมือนกับว่าจะไม่เห็นแฮะ คุยกันอยู่เหรอ กล่องเพลงนี่คุณพอจะเห็นใครบางคนเดินมาแถวนี้บ้างไหมครับ พอจะเห็นไหม งั้นก็คุณเห็นไหมครับ คนตัวสีม่วงๆแบบนี้นะครับ เคยเห็นไหม เขาเดินมาทางนี้เหรอครับ เขาเดินทางไหน ตรงนู้นเหรอครับโอเคครับ ขอบคุณนะครับงั้นผมไปก่อนนะ ขอบคุณมากไปละ โอเคโอเคไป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  สงสัยเขาจะเข้าถ้ำนี้แง่ๆลองไปดูหน่อยดีกว่าจะไม่ได้เสียเปล่า นั้นไหนมันดิมันมืดแค่ไหน เฮ้ยฮะ ญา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  อะไรอย่างเนี้ยคุณพอจะเห็น เจ้าหนู เจ้าหนู พอดีว่าพอจะเห็นคนเคยผ่านแต่นี้บ้างไหม อ๋อนั้นก็เห็นนะ เห็นเหรออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนั้นไหนลองพาพี่ไปดูหน่อยสิ ได้เลย ทำนี่เหรอ อ๋อเข้าใจแล้ว ให้ไปถามผู้ใหญ่สินะ ได้ นั่นก็ นี่คุณครับ นี่พวกคุณ พอจะเห็นคนบ้างไหม ไม่เข้าใจหมดเลยแฮะใครนี่จี พวกคุณครับ อ๋อตอบสนองแฮะพอเห็นคนสีม่วงเดินผ่านแถวนี้ไหมครับ เขาอยู่ไหนอะ อ๋อ ฮะ ว้าวเขาเดินสิ้นหวานแล้วก็จากไปโอเค นั่นก็ทางนั้นใช่ไหมครับทางนั้นเลยเจ้าหนู ขอบคุณครับนั้นก็ยินดีด้วยนะ อยู่ไหนนะเดินมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ เดินตรงไปดีกว่า เฮ้ยป่าเยอะจังเลยแฮะทำมาจากกล่องเพลงล้วนฮะเมื่อกี้มันชาวบ้านบินได้นั่นน่ะ สวัสดีครับ บรรเลงเพลงกันอีกแล้วสินะ สงสัยจะไม่ใช่กล่องเพลงอีกแล้ว ชาวบ้านเยอะจังเลยนะเนี่ย มีใครสักคนหนึ่งพอจะถามได้ไหมเนี่ย พวกคุณครับ คุณครับ จู่ๆก็มาลุงมันเฉยเลยอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรใช่ไหม นั้นคงมีความสุขกันดี กินลงไปตรงนี้เป็นกล่องเพลงนี่นะ พวกคุณครับพอจะเห็นคนสมัยนี้เดินมาไหมครับถุงสีม่วงอะ ฮะ ฉันไม่เข้าใจเลยนี่เรากล่องเพลงออกไปดิ ลองพูดด้วยสมองพูดเพลงออกมา สมองเหรอครับนั่นก็เพลงออกมา ทำได้แล้ว ว้าว ไหนลองดูสิแบบนี้เหรอ โอเค โอเคแบบนี้ใช่ไหมครับ นั่นก็เสียงเพลงอันไพเราะแบบนี้ มันก็ดีมากเลยนี่นั่นก็ร้องเพลงกันเลยนี่โอเค จังหวะเต้นยากจังแฮะ ว้าว พอจะเห็นคนสีม่วงเดินหานี้ไหมครับ อ๋อไปทางนู้นเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ วีเจอร์ทั้งหลาย ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นั้นก็ bye bye นะเจอกันใหม่นะวีเจอร์ขอบคุณมากเลย เข้าไปแล้วเหรอ เข้าโหมดนี่แหละในที่สุดก็เดินมาทางไกลสักที โอ้โหไบโอมใหญ่จังเลยนะเนี่ย จะเจอไหมนะสีม่วง ฉันขอให้เจอสีม่วง เอ้ย ลามะบ้านี่เฮ้ยเกลียดฉันไม่บอกนอกถุมลายใส่เฉยฮะ อยากจะมาซื้อกับเราเปล่า จริงเหรอ ไม่เอาหรอกนะ ฮะ มีเห็ดตั้งหลายชนิดแต่ฉันก็ไม่เอาหรอกนะ เอาจริงดิ ดอกมงดอกไม้ฉันก็ไม่เอา ฉันไม่ซื้อหรอกจากแกไม่ใช่หรอกนะ นี่บล็อกทะเลฉันก็ไม่เอาหรอกนะฉันมีเยอะแยะแล้ว ออกไป เฮ้ย ไม่ต้องมาอ้อนวอนเลย บล็อกตั้งหลายแบบแต่ฉันก็ไม่เอาสักอันนึงหรอกของอะไรดีๆ ก็ไม่มีสักอันฮะ นั่นมัน เดี๋ยวก่อนดิม่วงเราจะไปไหนนะเดี๋ยวก่อน ม่วงนายจะไปไหนของนายเนี่ยเฮ้ยได้ยินฉันไหมม่วง ม่วงได้ยินฉันไหม ม่วง หยุดก่อนม่วงฉันไม่ได้จะบอกนะ นี่ ม่วง ม่วงเฮ้ยม่วงได้ยินฉันไหม ฉันจะมาถามนายเรื่องนี้แหละ นายดูไหมทำไมนายต้องขังเพื่อนฉันไว้ด้วย เพราะอะไรกัน เพราะอะไรกันเยอะ โอ้โห นายนี่ไม่ฟังใครเลยนะเอาแก้วเสียฉันแตกอีกแล้ว เฮ้ย ม่วงเดี๋ยวก่อน แล้วทำไมนายจะต้องทิ้งพวกเขาด้วย เขาทำอะไรให้นายเหรอเกะกะเหรอทำไม อย่ามายุ่งกับชีวิตฉัน มันเป็นทางเลือกสินะ อีไรท่า ม่วงแล้วจะไปไหนนะ ม่วง ม่วง เฮ้ย ม่วงเอ้ย ม่วง นายจะเป็นคนดีหรือคนชั่วกันแน่ เฮ้ยฉันไม่เป็นไรทั้งสิ้น ม่วง ถ้านายโกรธแบบนี้บอกฉันก็ได้นะ บอกฉันก่อนก็ได้นะ ว่าถ้านายโกรธแบบเนี้ย ฉัน มีพ่อแม่อยู่สองคน เขาเป็นผู้ให้กำเนิดฉัน และตอนนั้นเขาก็เลี้ยงดูอย่างกับเป็นเทวดา อย่างดีเลย วันหนึ่งพ่อชวนฉันมาต่อสู้ด้วย เพื่อที่ฝึกฝนฉันให้กลายเป็นที่หนึ่ง แม่ที่รับไม่ได้ก็ปกป้องฉัน ฉันก็ต้องฝึกฝนจนโต ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆแต่แม่ฉันก็ไม่ยอมจนเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเหมือนฉันได้มีตัวตนอยู่จริง แต่จากนั้นไม่นานพ่อก็จากไป และเขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยแต่ตอนนั้น แม่ที่อายุมากแล้วก็เริ่มแก่เฒ่า ในตอนนั้น แม่ก็ตาย ฉันไม่เหลือใครในชีวิตอีกแล้ว แต่ว่า ยังมีพ่ออยู่ ฉันไม่รู้ว่าพ่อตายไปหรือยังเนี่ย พ่อครับ พ่อ แต่ก็มีบางอย่างขวางฉันเอาไว้ ฉันพยายามทำทุกวิถีทาง ที่จะไปหาพ่อได้ โกหกวิลเลเจอร์และหยอกใช้ ไม่ว่าจะเป็นพวกของนายเอง และรวมถึงนายด้วย เพื่อได้ไข่ Ender Dragon มา พ่อครับ แต่ก็แน่นอนว่าทำไม่ได้ จนมาเจอพวกนายตอนนี้ แบบเต็มรูปแบบ พวกนายชักชวนฉัน ไปต่อต้าน แต่ว่าคิงออเรนน่ะเหมือนกับพ่อฉันมากเลยนะ เขาพยายามให้ฉันร่วมมือด้วย แน่นอนว่าฉันต้องรับใช้เขาเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ฉันได้ขวางพวกนายไม่พังความฝันฉัน หลังจากตอนนั้น ฉันก็เอามันมาได้ ตามคำสั่งของคิงออเรน แน่นอนว่า ฉันเหยียบขั้นพวกนายมาเยอะมาก แต่ฉันก็ต้องทำให้ได้เพื่อพ่อและคิง จนนายมาทำทุกอย่างของฉันพังหมด แต่ว่า เขากลับหักหลังฉัน แค่เรื่องนี้ เขาไม่ช่วยฉัน แต่จะเอาสิ่งที่ปรารถนาไปอย่างเดียว โดยไม่สนเลยว่า ฉันจะเป็นยังไง จะเป็นตายร้ายดียังไงหรือเปล่า จนถึงตอนนี้ ฉันก็ยังไม่รู้ว่าพ่อฉันอยู่ที่ไหน ฉันไม่เหลือใครในชีวิตอีกต่อไปแล้ว พ่อครับ สักวันหนึ่งต้องเจอพ่อให้ได้ ทำไมกัน ทำไม ร้ายกับชั่ว แล้วก็ดี ฉันยอมเป็นชั่วดีกว่า นี่ปีกไรท่าของนายเนี่ย นายให้ฉันมา ไม่ใช่เหรอหรือได้ทำตกเอาไว้ ขอบใจนะ นายการที่เป็นคนชั่วคนดี มันไม่แตกต่างกันหรอก นายเป็นตัวของนายเองดีกว่า มาอยู่กับแก๊งเราอย่าฟังคำสั่งของไอ้หมอนั่นเลย จริงเหรอ ก็แง นั้นก็จับมือฉันเอาไว้ มาเลย ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ เราเป็นทีมเดียวกันดีกว่า ฉันรักนายนะ ฉันก็รักนายเหมือนกัน ขอโทษนะที่ทำตัวนิสัยเสีย ไม่เป็นไรหรอกพวก ฉันรู้มันแย่ แต่ก็เอานะ มันไม่มีอะไรแย่กว่านี้นี่ ฉันจะเป็นคิงให้ได้เลย ไม่หรอกนะ นายเป็นตัวของตัวเองดีกว่านะ ความฝันของนายน่ะทิ้งไปได้เลย แล้วความฝันที่นายอยากเป็นเท่านั้น การคิงอะไรกันดีกว่า ไปได้ ว้าว ว้าวเอาจริงดิ นึกว่าจะวิ่งกันปกติซะอีก มีพวกก็บอกกันหน่อยนะเนี่ย ว้าว นักนรก ในที่สุด ในที่สุด ว้าว แผนการของฉันก็สำเร็จจนได้ ในที่สุดฉันก็ทำมันได้ สูญสลายไปซะไมครับ สูญสลายไปซะ ไอ้คนทรยศ ฮะอะไรเนี่ยเฮ้ย มา